สวัสดีค่ะทุกท่าน เช้านี้พาทุกท่านมาชมสวนดอกไม้ที่นี่เลยนะคะ สวนดอกไม้ที่นี่เมื่อคืนฝนตกทั้งลมทั้งฝนมาอย่างเต็มที่เลยนะคะ มาชมความชุ่มฉ่ำของเช้านี้กันเลยค่ะ เมื่อคืนทั้งลมทั้งฝน ทั้งฟ้าร้องตกอย่างหนักเลยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ เช้านี้พาทุกท่านมาชมสวน กล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายชนิดพันธุ์นะคะ กล้วยไม้ออนซีเดียม ตุ๊กตาเลืองระบำ เหลืองๆเต็มสวนเลยนะคะ มาดูช่อดอก นี่เลยนะคะ โดนโค่นไปอยู่หนึ่งช่อดอก ความ แรงของลมเมื่อคืนนะคะทำให้ ช่อดอกของเขา โน้มกิ่ง หักลงไปนะคะ ซึ่งเป็นช่อดอกที่มีดอกที่ดกมากเลย แล้วก็มีตูมดอกที่ยังบานไม่หมดนะคะ ความชุ่มฉ่ำ ของไม้ดอกไม้ประดับทำให้ดูสวยงามงดงามมากเลยนะคะ ช่อดอกหัก อย่างดีที่มี นี่เลยนะคะใช้ลวดมัดไว้แต่ก็เอาไม่อยู่ ธรรมชาติของ ฝนฟ้าทำให้ ดอก กล้วยไม้หักไปหนึ่งช่อดอกนะคะ เราก็ มาชมความ สวยงามแต่ของเขาก็ยัง ให้ได้ชมกันอยู่นะคะ เหลืองอลามทั่วสวนเลย แคทริยาในกระถางนี้ ตูมดอกของเขากำลังจะเริ่มบานออกมา ตูมดอกมีขนาดที่ใหญ่ รอชมการบานต่อไปนะคะ ชุ่มฉ่ำกันไปเลย มาดูฝั่งนี้กันนี่ค่ะ แคทริยากระถางนี้ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งมีตูมดอก นี่เลยนะคะ ตูมดอกอยู่หนึ่งตูม กำลังจะเบ่งบาน ออกมาอีกไม่นานนะคะ กระถางนี้แคทริยา ตูมดอกของเขาก็ นี่เลยนะคะ มาชมการแทง ตูมดอกนี่เลยนะคะ ใกล้จะได้ได้เห็นได้ชมกันแล้วค่ะ ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ ฝนตก ความเขียวชอุ่มของใบ นี่เลยนะคะ กล้วยไม้ช้าง ใบหนาๆใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชม หลังจากที่ฝนตกแล้ว กล้วยไม้ที่นี่มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ความเขียวชุ่มฉ่ำก็มาเยือน ดูแล้วสดชื่น งามตามากเลยนะคะสำหรับ สวนกล้วยไม้ที่พาทุกท่านมาชมอยู่นี้ที่บ้านติ๊กเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ